ทำไมไม่รู้ว่าเธอกำลังเปลี่ยนไป เธอซ่อนใครไว้ ทำไมฉันจะไม่รู้ แค่ทำเมินเหมือนคนไม่เห็นความจริง แต่ในใจจริง ก้ำกลืนฝืนทน คนอย่างเธอทำไมเป็นคนหลายใจ เธอไปมีใคร ไม่พอหรืออย่างไร แอบคบกับเขา เหมือนเราไม่รู้ความจริง แค่แกล้งทำเล่นเป็นไม่รู้แต่ใจร้องไห้ ขอลาแล้วเด้อคนใจดำ อยู่ไปก็ช้ำไม่ดีขึ้นมา อายคนอายเขา นินทาลับหลังเยาะเย้ย แค่ทำเฉยๆเป็นไม่รู้ก็แค่นั้นเอง ทำไมไม่ถามว่าฉันเสียใจบ้างไหม กับสิ่งเธอให้ รางวัลคือการนอกใจ ทุ่มเทรักเธอ สุดท้ายก็ได้น้ำตา วันนี้ขอลา ลาแล้วคนใจดำ ขอลาแล้วเด้อคนใจดำ อยู่ไปก็ช้ำไม่ดีขึ้นมา อายคนอายเขา นินทาลับหลังเยาะเย้ย แค่ทำเฉยๆเป็นไม่รู้ก็แค่นั้นเอง ทำไมไม่ถามว่าฉันเสียใจบ้างไหม กับสิ่งเธอให้รางวัลคือการนอกใจ ทุ่มเทรักเธอ สุดท้ายก็ได้น้ำตา วันนี้ขอลา ลาแล้วคนใจดำ